สวัสดีครับแฟนรายการครับมายามดึกนิดนึงนะครับขอบันทึกไว้สักนิดนึงนะครับอ่านหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มติชนครับวันจันทร์ที่16พฤศจิกายน 2563 นะครับมาดูกันสักนิดนึงครับบันทึกไว้ ม็อบ17พฤศจิกาปิดทางน้ำบกม็อบล้อมสภานะครับ จัด12กองร้อยตำรวจรับมือปัดล็อบบี้ แกนลดเพดานจอจับ30ชุมนุม30คนชุมนุม14พฤศจิกา เอาผิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม้ลุงเอมมี่ปลุกระยอง คณะราษฎรนัดอีกครั้ง17พฤศจิกา ชุมนุมเบิ่มปิดล้อมสภาทั้งบกน้ำอากาศ จี้รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนตำรวจเตรียม2กองร้อยพร้อมรับมือครับ ด้านบนครับในหลวงและพระราชินีท่านก็ไป พระราชทานกระบี่ แก่ผู้สำเร็จจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในเรืออากาศนะครับ วิไลกองทัพบกวิไลแพทยศาสตร์พระมงกุฎด้วยครับเมื่อวานนี้สวต้านวิปรัฐบาลไม่การันตีร่างไอลอวิวนะครับ ไพบูลย์ชี้ถ้าฉลุยแค่2ยติสมเจตคว่ำ ทุกฉบับแน่ประชาธิปัตย์นัดวันนี้ถกท่าทีโหวตครับ เซ็นหุ้นส่วน พลเอกประยุทธ์ เป็นสักขีพยานตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรืออาเซบผ่านการประชุมทางไกลนะครับ ซึ่งมีข้อตกลงใช้ระยะเวลานาน8 ปีสนับสนุนการค้าและการลงทุน สมาชิก15ประเทศที่ทำเนียบรัฐบาลครับ อันนี้ภาพด้านนี้เป็นภาพ ปกป้องสถาบันนะครับปกป้องสถาบัน กลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันจัดรวมตัวกิจกรรมต่อต้าน การชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มราษฎรพร้อม แสดงจุดยืนในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ลานคนเมืองนะครับกรุงเทพฮะ จิ๊กซอว์พลิกฟื้นเศรษฐกิจกสทช.แกนหลัก digital economy ฮะ เร่งออกเงื่อนไขพืชกระท่อมหลังไฟเขียว10จังหวัดนำร่อง135หมู่บ้านเสพไม่ผิดนะครับ อันนี้ม็อบคณะราษฎรครับร่วมเวที แกนนำราษฎรเดินทางร่วมชุมนุมขึ้นปราศรัยแนวร่วมตะวันออก เพื่อประชาธิปไตยนะครับ มีลุง เพนกวินไม้ระยองนี่นะฮะ15ชาติลงนาม อาเซบหลังเจรจาอาเซียนนาน8ปีเป็นตลาดใหญ่สุดในโลกครับ 5 ทูตเสนอ 10 ข้ออัปเกรดเศรษฐกิจไทยนะฮะ ก็มีทูตอเมริกา ออสเตรเลีย อังกฤษ เยอรมัน และก็ญี่ปุ่นนะครับ มีข้อเสนอนะครับ จากความเห็น 3,700 บริษัทที่เป็นสมาชิกการค้าไทยนะครับ เสนอแนะ ให้นำระบบศุลกากรง่ายขึ้นนำเทคโนโลยีมาช่วยเพื่อนำเข้าลดต้นทุนนะครับ 2. จัดตั้งพิธีการศุลกากรตามบัญชี 3. ทบทวนการอนุญาต ทางราชการทบทวนกฎระเบียบ 4. แพลตฟอร์มรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ 5 ลดความซับซ้อนในการรับสมัคร BOI 7 6. สภาพแวดล้อมสู่การค้าดิจิทัล 7 ปฏิรูปกำหนดแรงงานฝีมือต่างชาติ ลดขั้นตอนขอวีซ่า 8 เพื่อความโปร่งใสเพื่อคลี่คลายข้อพิพาท 9. ปรับปรุงกระบวนการบังคับคดีออนไลน์ 10 เพิ่มกระบวนการดิจิทัลในการอนุมัติ อาหารและยาครับ PM 2.5 กทมเกิน 14 เขตฟุ้งนะครับ แห่ชมหมอกหนาวหนองคายบขส.ชี้หยุดยาวพฤศจิกาไม่คึกคักครับผม ไม่คึกคักครับทั้งหมดนี้ก็คือหน้าหนึ่งของมติชนจันทร์ 16 พฤศจิกา 2563 ครับ ขอบคุณมติชนครับ อ่านเพิ่มเติมได้ที่ www.matichon.co.th นะครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ